เอาละเรากลับขึ้นมาใน EP ที่2
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I told you in the first song, I'll tell you in another.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I don't have a girlfriend, my hand's my only lover.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
One night.
นะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราค้างไว้ตอนที่เราเพิ่งหนีจากแมงมุมได้ใช่ไหมแล้วก็มาติดตรงไอ้ลูกกลมๆสักอย่างที่ผมลื่นลงไปแล้วก็โดนเสียบตายอะไรเงี้ย มาเรามาค้างกันตรงนี้ แย่ละ ตอนนี้คือกำลังหาทางอยู่ว่ามันจะไปยังไงดี ต้องยังไง อ๋อ เหมือนกับเล่นบอล แบบจะต้องยืนบอลอะไรเงี้ย เออหลุดหลุดหลุดอุ้ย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 อู้อู้ สวัสดีจ้า มีคนตามมาด้วย มีคนตามเรามาด้วยว่ะ ไปเลย ไปเลยหนู อู้ ตายไหม ตายไหมวะนิ่งเลยน้องนิ่งอ๋อไม่ตาย น้องมีใยติดบนหัวอันนึง ไม่เอาออกหน่อยเหรอ บูอายู ใครวะอุ้ยเหี้ย อ้าว อ้าว เราทำเขาตายเหรอ เฮ้ย โอ้ยเหี้ย โทษ เราจะขึ้นมายังไง อาจจะต้อง แบบนี้แล้วก็ลงมาเอ้ย ไม่โดนไม่โดนเจ๋ง เมื่อกี้เราทำเขาตายหรือเปล่า เพราะเห็นเขานั่งอยู่แล้วเราก็ไปทำให้ แผ่นดินมันร่วงมาแล้วก็ โดนแขวนคอ ตาย แย่ละ กูกลายเป็นฆาตกรไปแล้วเหรอ แล้วเขาคือใครวะ ไม่ใช่มาเฉลยตอนที่หลังว่าน้องสาวกูเองอะไรเงี้ยโคตรเฮี้ยเลยนะ ไม่ใช่หรอกมั้ง ตัวละครเราก็แค่มองเฉยๆอะ โอ้นี่ พัซเซิลหนักๆมากๆถ้าผมเบียบแน่นอนว่ามันต้อง <coughs> เนี่ยมันต้องแบบนี้แน่นอนเฮ้ยเชี่ยปั๊บอู้กูรอด ครั้งแรกด้วยนะ ไม่ตายด้วย เอาละปากกลัว อุ้ยเฮีย โอ้ชิต เอ้าไม่บอกกูด้วย แล้วไงต่อ เยี่ยม จะมีลูกตุ้มร่วงมาไหม กระโดด ว้า อ้าว ไปเลย กระโดด เยี่ยม พัง กระโดด ไปเลยไม่ล่วงนะ โอ้กูโคตรเป็นงาน อัจฉริยะ พุยอัจฉริยะมาก ผมยังติดใจกับเด็กคนเมื่อกี้อยู่ว่าเขาเป็นใคร อีกแล้วเหรอ เอ้า เอ้า เชี่ยอะไรวะเอ้าเอ้าไอเด็กเหี้ยนั่นมานี่ไอสัตว์ เดี๋ยวกูเล่นแม่งเลยเหี้ยเหี้ยมึงเนี่ย ไปไหนละ เอ้าจมน้ำตายโทษ มึงมานี่เลยเหี้ยทำเหี้ยมึงใครวะ มึงเอาน้องสาวไปใช่ไหม ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยนั่นมันปล่อยเหี้ยลงมาเนี่ย ไป โย่ โอ้โหไฟติด เต็มเลย มาอีกละ โอ้ กระโดด สวยงาม มาก What พวกมึงเป็นใครวะมันไม่ได้มีคนเดียวเลยนะเมื่อกี้เนี่ยมันมีสองคนเป็นน่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมั้งเมื่อกี้เนี่ย คือมันมือพวกมึงไม่ใช่เด็กกันแล้วแน่ๆไอ้ความคิดพวกมึงไม่น่าใช่เด็กแล้วอ่ะพวกมึงฆ่ากูได้เลยเมื่อกี้เนี่ย มึงคือใครวะ ฮะ แล้วมึงเอาน้องสาวกูไปใช่ไหม อีกแล้วเหรอ เชี่ย เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนั่น พ่อมึงตายเถอะ โอ้ไม่กูโง่มันฆ่ากูตายทำไมวะ เราจะทำไงถึงจะรอดจากไอ้เหี้ยนี้ได้ โอ้ยเหี้ยอ้าวมีแค่สองอันไอ้สัตว์ ปล่อยลงมาเลย ปล่อยลงมาเลยแม่ รอมึงอยู่ ปล่อยมาดิ โอ้ โอ้ พ่อมึง มีหลุดออกมาหากูเลยนะพี่แม่ ไม่ได้แดกกูหรอก อ้าวแล้วให้ทำยังไงวะ บอกกูดิ เนี่ย อ๋อ อ๋อเอาคนนี้ก็ได้ โอเค แล้วยังไงต่อ ให้กูทำอะไร และ อ๋อมีเชือกโทษไม่เห็น โน่มันเอาเชือกขึ้นไปข้างบนแล้วแล้วอ๋อ ไอ้เหี้ย มันฆ่ากูแน่ๆว้า ว้า อ้าวโทษ ขอโทษ ดันไปเร็วลูกไปเร็วลูกไปเร็วไปเร็วลูกไปเร็วเลยไปเลยไป แมงมุม แมงมุมขยุมหลังคาตกลงมา โอ้ shit มานี่แม่มาเลยมาเลยยึดแม่ มาเลยยึดแม่เยี่ยมกูเกาะได้กูไปละบาย โอ้ shit โอ้ shit ฮะ แล้วยังไงจะให้กูไปยังไงถ้าเมื่อกี้กูไม่อันนี้ แมงมุมขยุมหลังคา เชี่ยเงี่ยนงำเยอะ ไม่ถึง no ไปเลยไปโดดเร็วไอ้หนูเยี่ยม ก่อนหน้านี้มึงก็ปีนต้นไม้อยู่เลยไม่ใช่เหรอ อ๋อกูโง่เองขอโทษ เชี่ยรุนแรงกับกูต้องหนาไหมวะกูเป็นแค่เด็กนะเว้ยกูตัวเล็กๆเองกูเป็นเด็กตัวเล็กๆที่เดินอยู่ทางเห็นไหมเห็นไหม เห็นขาเล็กๆไหมน่ารักออกไม่เมตตากูเลยเหรอดันดัน ดันโดดเยี่ยมเก่ง โอ้มันทำลายไม้ด้วยโอ้เยี่ยละ แล้วยังไง จะให้กูไปอยู่ไหน โดนหัวใจเลยแค่หัวแตกตาย กูต้องเริ่มใหม่อีก เมื่อกี้ตายเพราะตัวเองล้วนๆไม่เกี่ยวกับแมงมุมเลยไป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 โอ้เจ็บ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  เยี่ยม ตายไปมึงไอ้สัตว์ เยี่ยม ต่อไปกูจะเจออะไร <laughs> กูเริ่มกลัวกับไอ้เกมที่นี่แหละแรกๆนึกว่าเป็นเกมใสๆไงเห็นไหมเพราะตอนแรกแบบนี่เฮียโคตร puzzle โคตรง่ายอะไรเงี้ยเด็กน้อยทำมาก เออมันน่าใช่ละ โหดชิบหาย ตากูเลยตากูร้องไห้ไม่ร้องไห้ เหมือนเรากำลังเหยียบบนโคลนสักอย่างหนึ่ง โอ้เหี้ย เอาโทษ เหลือขาเดียวมึงจะเอากูอีกเหรอ เดี๋ยวได้กูเป็นยังไง อ๋อมาไอสัตว์เหลือขาเดียวเหรอยัดแม่เก่งนักเหรอ ขามันก็ยังขยับอยู่นะ ไอ้เหี้ยเหลือแค่ตัว แล้วตัวไม่กัดเหรอวะ ตัวมีปากนี่ใช่ไหม อะไรวะเนี่ย <laughs> กูจะยกหิน ยก <laughs> หินไปไททันอะไรเหี้ยไททันเอเลนอะยกหินไปปุดปัก รูกำแพง เหี้ย เสียงเหี้ยมากเลย เสียงแบบ โอ้ยกาตัวเบลอเลยสัส แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งที่กำลังอยู่บนนั้น เฮ้ยช่วยไหมหนู โบลตายยังน่ะ เพิ่งได้อยู่ตรงนี้ แล้วภาพมันซูมออกไปไกลมากเลยกูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย เหมือนจะเป็น โรงงานนะสักอย่างใหญ่ๆ เฮ้ยหนูตายหรือยังเนี่ย เห็นนิ่ง น่าจะตายแล้วมั้ง ยังไงต่อไปไหน อ๋อเชิด อ๋อเอากล่องไป แบบนี้นี่เอง เฮียเริ่มกลัวแล้วสัส มืดแฮะ มืดมากๆเลย โอ้มีน้ำ ว่ายน้ำสีลูกจะตาย อะไรอยู่ข้างล่าง แล้วให้กูไปไหน โอ้เฮียอะไรวะ เดี๋ยวขอดูใหม่ คืออะไรอ่ะ บนหัวเหมือนมีใยติดมาเหมือนเราตอนแรกๆอ่ะ What the fuck หลอนยิบหายเหี้ย ตายแล้วเหรอโดดเมื่อทุย What the fuck เมื่อกี้มันขว้างหินใส่เราใช่ไหม เอาแล้วถ้าเข้าไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะฮะเรามาขอจบกันแค่นี้แล้วกันคราวหน้ามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนที่เด็กเหี้ยมันว่าขว้างใส่เรานะไปละบาย